สำหรับเรื่องแรกนะครับสำหรับโมดูลที่สองนี้นะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของคำจำกัดความเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะครับ การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเนี่ยก็คือรูปแบบการท่องเที่ยวหนึ่งที่เน้นให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ชื่นชมเกี่ยวกับวัฒนธรรมในแต่ละท้องถิ่นเป็นหลักซึ่งก็ได้แก่การท่องเที่ยวที่ไปเยี่ยมชมวัดโบราณสถานหรือแม้แต่การล่องเรือเพื่อไปดูวิถีชีวิตของชุมชนต่างๆบางท่านเนี่ยก็อาจจะมีประสบการณ์แบบนี้อยู่แล้วเช่นการไปเที่ยวตลาดน้ำในชุมชนต่างๆหรือแม้แต่การเข้าไปร่วมกิจกรรมของชุมชนที่จัดขึ้นตามเทศกาลต่างๆนั่นเองซึ่งเรื่องราวของวัฒนธรรมเหล่านี้เนี่ยก็จะสื่อสารกันมาเป็นรุ่นต่อรุ่นนะครับซึ่งนักท่องเที่ยวในกลุ่มนี้เนี่ยก็จะได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์แล้วก็จะเป็นการเสริมสร้างและก็ถ่ายทอดความรู้ต่างๆจากรุ่นสู่รุ่นต่อไปครับ เป็นร้อยปีเหมือนกัน
ครับผม
ตั้งแต่รัชกาลที่สามต้นมาใช่ไหมครับ
ครับผม
สำหรับประเภทของนักท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะครับก็จะจัดแบ่งได้ทั้งหมดห้าประเภทด้วยกันประเภทที่หนึ่งเนี่ยก็คือนักท่องเที่ยวที่มีวัตถุประสงค์หลักเลยก็คือต้องการเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมในพื้นที่ประเภทนี้เนี่ยค่อนข้างซีเรียสนิดนึงครับก็คือเขาต้องการรับรู้ข้อมูลเชิงลึกไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ของวัดหรือโบราณสถานต่างๆเพราะฉะนั้นผู้จัดการการท่องเที่ยวในกลุ่มนี้นะครับที่จะต้องบริการนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการจัดเตรียมข้อมูลให้ดีนะครับเพราะว่านักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ค่อนข้างคาดหวังเกี่ยวกับข้อมูลประวัติศาสตร์ของแหล่งท่องเที่ยวนั้นๆครับ ในกลุ่มที่สองนะครับจะเป็นนักท่องเที่ยวที่เน้นความเพลิดเพลินโดยเฉพาะความเพลิดเพลินเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมกลุ่มนี้ไม่ต้องการข้อมูลเชิงลึกอะไรมากนักแต่ต้องการเห็นภาพรวมของโบราณสถานต่างๆซึ่งอาจจะมีไกด์คอยให้ความรู้แบบคร่าวๆซึ่งก็สามารถสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวในกลุ่มนี้ได้ครับ นักท่องเที่ยวในกลุ่มที่สามนะครับจะเป็นนักท่องเที่ยวที่เน้นการท่องเที่ยวแบบบังเอิญนะฮะเรียกว่าง่ายก็คือไม่ได้มีวัตถุประสงค์หลักในการที่จะมาเรียนรู้ประวัติศาสตร์แต่บังเอิญนะฮะได้เข้ามาในพื้นที่นะก็เลยได้รับรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของชุมชนนั้นๆไปอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือเป็นนักท่องเที่ยวที่เรียกว่าเป็นการท่องเที่ยวแบบสบายๆต้องการที่จะชื่นชมทัศนียภาพต่างๆรวมถึงร่วมกิจกรรมกับชุมชนตามวาระหรือเทศกาลต่างๆไม่ได้มุ่งเน้นไปที่เรื่องของประวัติศาสตร์หรือความรู้ทางของพื้นที่นั้นๆและกลุ่มสุดท้ายคือนักท่องเที่ยวทั่วไปนะครับกลุ่มพวกนี้ก็ไม่ได้มีความคาดหวังอะไรก็คือเข้ามาในพื้นที่เพื่อที่จะพักผ่อนหย่อนใจซึ่งก็ไม่ได้มีการกำหนดวัตถุประสงค์หลักเกี่ยวกับเรื่องของสาระความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ครับกล่าวโดยสรุปนะครับก็คือผู้จัดการการท่องเที่ยวในชุมชนเนี่ยนะครับจำเป็นต้องดูนักท่องเที่ยวให้ออกว่านักท่องเที่ยวแต่ละกลุ่มนั้นเนี่ยมีความต้องการอะไรถ้าเกิดเป็นกลุ่มแรกเนี่ยซึ่งส่วนมากแล้วเนี่ยค่อนข้างมีความคาดหวังสูงเกี่ยวกับประวัติศาสตร์รวมถึงนะฮะข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับโบราณสถานหรือแม้แต่วัตถุมงคลต่างๆเนี่ยซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดขายจุดสำคัญเลยนะครับสำหรับการโปรโมทแหล่งท่องเที่ยวนั้นๆครับ